สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาพบกับ ไฟฉายคาดหัวดำน้ำนะครับ สามารถใส่ลงดำน้ำได้ โดยรุ่นนี้จะมีสองสีนะครับ เป็นไฟแสงสีขาวกับสีเหลืองครับ ซึ่งไอตัวที่เรานำมาเสนอเนี่ยจะเป็นไฟสีขาว โอเคนะครับ ไปดูของในกล่องกันเลย เปิดมาในกล่องก็จะพบกับหนึ่งครับ โอ้ย สายชาร์จนะฮะ สายชาร์จ สองก็คือตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉายคาดหัว และที่สามก็คือผ้าคาดหน้าผากครับ เป็นยางยืดยืดได้ โดยตัวไฟฉายเนี่ยจะมาพร้อมกับแผ่นรองหน้าผากครับ ตรงนี้ ถ้าใส่นานๆจะลดอาการเมื่อยได้ <coughs> และส่วนนี้สามารถพับขึ้นลงได้ครับ ส่วนนี้เป็นรูเสียบสายชาร์จนะครับ มีตัวปิดกันน้ำให้ด้วยครับ ปิดตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะลงไปในน้ำนะฮะ แบบนี้ครับ นี่ โอเค เรามาทดสอบไฟกันนะครับ โดยจะมีปุ่ม ปรับอย่างนี้หมุนเพื่อเปิดไฟนะฮะ แล้วก็เพื่อหรี่ มาดูกันครับ โอเคนะครับ นี่คือไฟหรี่สุดนะครับ เปิดสว่างฟุบ หมุนปรับ โอเค ครับ ตัวไฟ ตัวไฟเนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะ ไม่ใส่นานๆแล้วจะไม่หนัก ครับผม ถ้าใครสนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยครับ หรือว่าทักแชทมาก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ